สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแตนนะคะ ในกิจกรรม ทักษะภาษาไทย เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เรียนรู้สระและคำที่มีตัวสะกดกันมาแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่า โรงเรียน บ้าน หนังสือ กิน เล่น พ่อ และยังมีคำอื่นอีกมากมายหลายคำเลยนะคะ วันนี้เราจะนำคำเหล่านี้มาเรียงให้เป็นประโยค แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องทราบความหมายของคำว่าประโยคกันก่อนใช่ไหมคะ ประโยคเกิดจากคำหลายๆคำมาเรียงต่อกันอย่างเป็นระเบียบ คำเหล่านั้นต้องมีความสัมพันธ์กัน มีใจความที่สมบูรณ์ เพื่อแสดงให้รู้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร นี่คือความหมายของคำว่าประโยคค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูแตนมีเพลง และท่าทางประกอบเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทุกคนทำไปพร้อมๆกับครูแตนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นคือประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เด็กๆร้องและทำท่าไปด้วยนะคะ ตาวิเศษเห็นนะ ว่าคนไหนยังไม่ลุกขึ้นมาทำ ครูแตนรออยู่นะคะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นคือประธาน กินคือกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องกันด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า ประโยคประกอบไปด้วย ประธาน กริยา กรรม ก่อนที่เราจะไปฝึกเรียงประโยคกัน เรามารู้จักคำว่า ประธาน กริยา กรรม กันก่อนนะคะ ประธานหมายถึง ผู้กระทำอาจจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ก็ได้นะคะ เวลาแต่งประโยค ประธานจะอยู่หน้าสุดของประโยค กริยาหมายถึง การแสดงอาการต่างๆ เช่น กิน เขียน อ่าน กระโดด ยังมีอะไรอีกบ้างคะ ที่เป็นการแสดงอาการ ไหนเด็กๆ ลองคิดดูนะ กรรมหมายถึงผู้ที่ถูกกระทำ กรรมจะคล้ายๆกับประธานเลยนะคะ จะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ก็ได้ เพียงแต่ว่ากรรมจะทำหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำ กรรมจะเขียนอยู่หลังสุดของประโยคนะคะ เด็กๆ คะ ครูแตงมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวคนเก่งช่วยอ่านประโยคนี้สิคะ อ่านว่า เก่งมากเลยค่ะ พ่อดูอีกา เด็กๆลองดูประโยคนี้สิคะ ใครเป็นประธานคะ น้องมิวสิกตอบครูแตงสิคะ ใช่แล้วค่ะ พ่อเป็นประธาน ส่วนกริยาก็คือดู แล้วใครเป็นผู้ถูกกระทำคะ น้องอีคิว เก่งมากเลยค่ะ อีกา อีกาจึงทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกเรียงประโยคกันต่อเลยนะคะ ครูแตนมีตัวอย่างคำมาให้เด็กๆได้ฝึกเรียงประโยคกันด้วยนะคะ มีคำว่า ช้าง เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ ช้าง โรงเรียน น้อง ปลา อ่าน กล้วย กิน หนังสือ เด็กๆมาช่วยครูแตนเรียงประโยคกันนะคะ น้องกังฟู น้องกังฟูจะหยิบคำไหนดีคะ ได้แล้วค่ะ น้องกังฟูหยิบคำว่า ช้าง เอาใครดีอีกนะ น้องพีท น้องพีทจะหยิบคำไหนดีคะลูก น้องพีทได้แล้วนะคะ น้องพีทหยิบคำว่า กิน น้องพอส น้องพอสจะหยิบคำไหนดีนะ เราได้คำว่า ช้าง กิน ช้างกินอะไรนะ น้องพอสดูดีๆนะคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องพอสหยิบคำว่า กล้วย เราจะได้ประโยคว่า ช้างกิน กล้วย เด็กๆอ่านประโยคนี้นะคะ ช้างกิน กล้วย เก่งมากเลยค่ะ หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดนะคะ ครูแตนขออีกหนึ่งประโยคค่ะ น้องไออุ่น น้องไออุ่นจะหยิบคำไหนดีคะ ได้แล้วค่ะ น้องไออุ่นหยิบคำว่า น้อง ต้นไม้ ต้นไม้มาช่วยครูแตนเรียงประโยคหน่อยนะคะ ต้นไม้จะหยิบคำไหนดีคะ ต้นไม้หยิบคำว่า อ่าน เอาใครอีกนะ ใครจะเป็นคนเก่งคนต่อไป น้องกัปตัน น้องกัปตันจะหยิบคำไหนดีคะ เราได้คำว่า น้องอ่าน เอ๊ะ น้องอ่านอะไรดีนะ กัปตันสังเกตดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ น้องกัปตันหยิบคำว่า หนังสือ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาช่วยอ่านประโยคนี้กันนะคะ จะได้ประโยคว่า น้องอ่านหนังสือ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ช่วยครูแตนเรียงประโยคได้ถูกต้องหมดเลย ครูแตนอยากให้เด็กๆ เก่งเพิ่มมากขึ้นอีก เดี๋ยวเราไปเล่นเกม เพื่อฝึกการคิดและฝึกการสังเกตกันนะคะ เกมของครูแตนคือเกม ดูให้ดี เติมฉันให้ถูก เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูเกมประโยคแรกกันเลยนะคะ ประโยคนี้ยังไม่สมบูรณ์ ครูแตนมีคำว่า ปีนต้นไม้ แล้วหน้าคำว่า ปีนต้นไม้ เด็กๆ คิดว่าจะเติมคำว่าอะไรดีคะ น้องไม้คนเก่ง ตอบครูแตนสิคะลูก จะเติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องไม้บอกว่า ลิง เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคนี้กันนะคะ ลิงปีนต้นไม้ เราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ครูแตนมีคำว่า แม่ แล้วก็เว้นช่องว่างไว้ แล้วก็คำว่า ผลไม้ น้องออโต้ ตรงช่องว่าง เราจะเติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องออโต้บอกว่า ซื้อ เรามาอ่านประโยคนี้กันนะคะ แม่ซื้อผลไม้ เราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ครูแตนมีคำว่า แมวจับ เอ๊ะ แมวจับอะไรคะ น้องทีโน่ แมวจับอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ น้องทีโน่บอกว่า หนู เรามาอ่านประโยคนี้กันนะคะ แมวจับหนู เก่งมากเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมทักษะภาษาไทยในวันนี้ เรื่องการเรียงประโยค ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูใหม่หลายๆรอบได้นะคะ เด็กๆจะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น แล้วอย่าลืม เด็กๆต้องฝึกทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนเป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะอีกไม่กี่เดือน เด็กๆจะได้ไปอยู่ป.1 แล้ว ดีใจไหมคะ ครูแตนว่าเด็กๆต้องอยากไปอยู่ป.1 แล้วแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกอ่าน ฝึกเขียนเป็นประจำทุกวันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของครูแตนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ